ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับมาอยู่กับผมช่องแทนคุณรถดั้มงอแงนะทุกคน ก็วันนี้ก็ อยู่ แม่น้ำชีนะครับ พลอยดินลงน้ำชีนะครับ เพราะว่า ดินมันเป็นบวมๆนะครับ งานนี้ต้องระวังครับความเสี่ยงสูง ถ้าพลาดนี่ก็ จบเลยนะครับ จมแน่นอน ก็หลังจาก เสร็จงานพลอย ทุกคนก็ย้ายมา ขุดเนี่ยครับแพตัวนี้มันจมแล้วครับ นี้ต้องไปขุดตรงนั้นนะครับ ที่ตรงนี้แล้วก็ดึงแพไปนะครับ ตอนแรกนึกว่าจะทำไม่ง่ายนะทุกคนก็ เอามือ ยั้งดูก็ มิดมุ่งกีนะครับอันตราย เลยต้องพลอยดินมานะครับแล้วค่อยไปขุดไม่รู้ว่าจะได้ตามเป้าหมายไหมครับ ผมว่ายังไงก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่า ความเสี่ยงสูงครับงานนี้ ผมก็ภาวนาให้เสร็จก่อน ก่อนค่ำนะครับเพราะว่า เสี่ยงจริงๆครับงานนี้ ก็มาดูพลัง อีซู หก บี จี หนึ่งนะครับโทโบ ก็ เมื่อเช้าก็ยางโอลิงนะครับ รั่วก็เปลี่ยนไปสองตัวนะครับ แอร์สะดุ้งนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ก็จะห้านาทีนะครับทุกคนก็ ต้องฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องยูทูบทางคุณรถดั้มงอแงนะครับก็สวัสดีนะครับเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะครับ